ตื่นเต้นมากครับ แล้วก็ดีใจมากเช่นกันนะครับผม เพราะว่าเอาจริงๆก็ It's Skin เป็นแบรนด์ที่เราร่วมงานกันมาบ่อยนะครับผม แล้วก็เห็นกันมานานยิ่งครบรอบ 20 ปีแล้วด้วยยิ่งมั่นใจได้เลยว่า It's Skin เขาดีจริงๆนะครับผม แล้วก็ดีใจมากครับที่เป็นส่วนหนึ่งของ It's Skin ครับ
ผลิตภัณฑ์เราคืออะไรยังไงคะ
ของเราเป็นเซรั่มครับผม Dr. Saver นะครับผมก็มีทั้งหมด 5 สูตรเลยนะครับผมก็สามารถหาดูกันได้ครับ มีเรียกว่าจัดการปัญหาผิวได้ทุกปัญหาเลยครับ
อ่ะ อ่าเอ้ยล่าสุดเหมือนไป fan meet ที่เชียง ที่ภาคเหนือเนาะเออ
ใช่ครับ ใช่ fansign ที่เชียงใหม่ครับผม
ไม่แน่ใจจังหวัด
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็สนุกดีครับผมม่วนจอยครับ
เออ เออจอยกับอะไรคะ
จอยทุกอย่างเลยครับ <laughs> อาหารอร่อยมากครับ
เอ๊ะ คนที่ไปด้วยก็
ก็ครับ
เอ้ยไม่ได้
ก็สนุกสนุกครับผมสนุกแน่นอนฮะ
เป็นไงคะแฟนๆต้อนรับอบอุ่นขนาดไหนคะ
ครับผม
แฟนๆต้อนรับอบอุ่นขนาดไหน
โหดีมากเลยครับผมแล้วก็ด้วยความที่ใกล้ใกล้วันเกิดด้วยเขาก็เลยแบบว่าน่ารักมากๆมีของขวัญมาให้มีมาหามา Happy Birthday กันแบบทุกคนเลยครับผมก็น่ารักอบอุ่นมากเลยครับ
กำลังจะเข้าเลยวันเกิด
ครับ
เป็นไงบ้างคะปีนี้
ใช่
อายุเท่าไหร่นะ
31แล้วครับ
อุ้ยตายแล้วเหรอนึกว่า20 ต้น
<laughs> เออ31แล้วครับผมใช่ครับผมก็ฝากคุณลุงคนนี้ไปด้วยนะฮะ
เป็นไงคะช่วงชีวิต31
โอ้ดีดีดีมากเลยครับผมตั้งแต่30มาโอ้ดีเหลือเกิน
มันดีจริงปะเนี่ย
<laughs> ดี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 ครับดีมากเลยครับผม happy มากครับ
เป็นปีที่ได้เจออะไรบ้างคะ
เจอทุกอย่างเลยครับอะไรที่ไม่เคยทำก็คือได้ทำในปีตั้งแต่ 30เป็นต้นมา
อะไรบ้างอะไรบ้างอะคะ
ร้องเล่นเต้นรำนี่ไม่เคยทำเลยครับตอนนี้ได้ทำหมดแล้วครับ
เรียกว่าคล่องแล้วตอนนี้
ยังครับนี่วันนี้ขาสั่นอยู่เลยครับ พอมางานใหญ่ๆแล้วเขิน
เออ
เพราะฉะนั้นต้องขึ้นอีกบ่อยๆต้องไปงานใหญ่อีกบ่อยๆ
ครับ ครับ จะพยายามไปครับ
เราต้องเสียงหนักแน่นนิดนึง
ครับ
เอาเออเฮ้ยแต่แปลกเนาะแบบอ่ะโอเคเราก้าวเข้าสู่เลข3แล้วแต่ทุกอย่างเรายังดูแบบ
ไปแน่ครับ
เออยังวัยรุ่นยังดูสดชื่นดูสดใสเออ
สดชื่นอยู่เลย แน่นอนครับผมนี่เลยครับ
เราถอยไปไหนไปไหน
นี่เป็นไง ออกไป <laughs> ครับผม
กลับมาเรื่องนี้ก่อนเออ เราดูแลตัวเองมากขึ้นไหมพี่แม็ก
ดูแลตัวเองยิ่งช่วงขึ้นเลข3นี่ดูแลหนักกว่าเดิมครับผมเรื่องกินเรื่องน้ำเรื่องออกกำลังกายเรื่องผิวพรรณคือเราจัดเต็มครับ
กังวลไหมจริงกับเลข3
ไม่ค่อยฮะ ไม่ค่อยกังวลเลยฮะ
ไม่เรากังวลเรื่องอะไรเป็นพิเศษ
เออ
จริงๆเรื่องหน้าเราเนี่ยแหละครับพอสมมุติว่าเราอยู่ในวงการหรืออะไรเงี้ยเราต้องรักษาภายนอกและภายในให้มันดีนะครับผมก็เลยต้องเมนเทนกันหน่อย
ก็เลยต้องมีเด็กอยู่รอบข้างตลอด
ถูกต้องครับจะได้แบบสนุกสนานอะไรนะครับ
เอาไม่ใช่ไงเขาบอกว่าแบบอยู่ใกล้เด็กมันจะยิ่งทำให้เราเด็กลง
อ๋อก็ต้องรอดูครับผมว่าเป็นไง
ไม่แต่เขาบอกกันว่าผู้ชายวัย30นี่เป็นอะไรที่แบบ โอ้เป็น so hot เป็นที่หมายปอง
So hot
ก็นิดนึงครับ
ปฏิเสธก็ได้
อ๋อปฏิเสธเหรอนิดนึงครับนิดนึงครับลองดูไปครับหน้าอย่างเงี้ยครับ
แล้วฮอตจริงไหมอะคะ
30 ครับฮอตจริง
จริงไหมคะ
เนี่ยนะครับเปียกทั้งตัวแล้วครับตอนนี้
เออเออเออ
แต่รู้สึกไหมว่าพอขึ้นแบบว่า30 31เรา เป็นช่วงเวลาที่ดี
จริง ก็จริงๆมันเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆครับในช่วงนี้นะครับผมแล้วก็ เราก็เริ่มมาดูตัวเองมากขึ้นดูแลตัวเองมากขึ้นหลายๆอย่างเราก็เริ่มนิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็นี่เห็นยืนกุมมือนี่ ก็ แปลกใจนะแต่ก่อนอาจจะไม่เคยมีนะครับก็ตอนนี้ก็เริ่มนะครับเริ่มนิ่งแล้วครับ
30ที่แม็กเคยคิดเป็นยังไง
30ผมแล้วครับ ผมยังจำภาพตัวเองใน YouTube อยู่เลยฮะ <laughs> ยังแบบบ้าๆบอๆอยู่เลยครับแต่ว่าพอ30แล้วอยู่ดีมันก็นิ่งของมันเองนะครับผมก็ฝาก
ๆมันนิ่งเพราะอะไรมันนิ่ง
ไม่รู้ครับ
คือมันนิ่งเพราะเราอยากที่แบบเอ้ยฉัน30แล้วฉันจะนิ่งหรือว่ามันเป็นกระบวนการ
เห มือนหายใจก็เริ่มเหนื่อยแล้วครับช่วงนี้ <laughs> ก็เลยแบบว่านิ่งขึ้นครับผม
ว่าเรายืนยังไงวะ เออ
ใช่ดูท่าเริ่มเปลี่ยนละ
เออ
เพราะว่าเราตัวเองเวอร์ชันที่นิ่งขึ้นแบบนี้
ก็ชอบนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าคนอื่น enjoy หรือเปล่าก็ฝากเวอร์ชันนี้ไปด้วยฮะแต่ก็พยายามจะมี
เออ
energy อยู่ตลอดเวลานะครับ
ของขวัญวันเกิดของตัวเองที่ผ่าน
อ่า
ครับ
มาเป็นยังไงบ้างคะปีนี้ให้อะไรกันบ้าง
ให้ตัวเองนะครับผมว่าจริงๆของวันเกิดของปีที่30คือมันมีทุกคนอยู่ในนั้นครับผมมันดีมากๆเลยครับผมได้เจอแฟนๆที่น่ารักนะครับเจอเพื่อนใกล้ตัวเจอเพื่อนร่วมงานนะครับเจอทีมงานหลังม่านล่าม่านนะครับเจอหลายๆผู้ใหญ่นะครับผมก็เป็นของขวัญตลอดทั้งปีอยู่แล้วครับผมขอบคุณทุกคนมากครับผมที่คอย support นะครับและให้กำลังใจแม็กกี้มาเสมอ
อ่าอ่ะแล้วน้องให้อะไรคะเห็นว่าเขาให้ของขวัญแล้ว
เขาบอกว่าเซอร์ไพรส์
ก็เซอร์ไพรส์ไม่ให้อะไร
เซอร์ไพรส์ไม่ให้เลย <laughs> ฮะ
อ้าวเขายังไม่ให้เหรอเห็นบอกว่าจะให้แล้ว
เขาน่าจะเตรียมการนะพอดีมีติดภารกิจครับผมติดภารกิจเขาก็เลยต้องไป
อ่า
take care ตรงนั้นก่อนครับ
เราลุ้นไหมเราลุ้นไหมเอ้ยจะอะไรนะจะเซอร์ไพรส์แค่ไหน
อ๋อไม่ครับอะไรก็ได้ครับผมข้าวมื้อหนึ่งก็ได้ข้าวกล่องหนึ่งก็ได้แล้วครับ
เออ
โอ้
น้อยแน่
โห นี่น้อง record เลยนะว่าเจอแน่ครับกล่องหนึ่งอะ
ดิจิตอลฟุตปรินท์นะข้าวกล่องหนึ่งกล่องด้วยนะไม่มื้อ
เออ
ครับข้าวหนึ่งกล่องก็ได้ครับ
หนึ่ง
ออกสื่อออกสื่อออกสื่อ
จริงๆมีคนอยู่ข้างก็ถือเป็นของขวัญแล้วนะ
<laughs> ครับ สาธุ
เออ
happy แล้ว
เออ
เนี่ย
อ่ะทำเป็นผลงานบ้าง
ครับผม
ซีรีส์ที่ทุกคนรอคอย
ซีรีส์ครับผมก็เห็นว่าเดือนนี้น่าจะตัว part 2นะครับผมน่าจะเริ่มมีการถ่ายทำนะครับหวังว่านะครับผมน่าจะใกล้แล้วครับผมแล้วก็ ซีรีส์เรื่องถัดไปก็รู้สึกว่าวัน อาทิตย์หน้าอะไรเงี้ยครับผมน่าจะเริ่มสรุปได้แล้วครับว่าอะไรยังไงบ้างใช่เพราะว่าผมก็
ก็ลุ้น
ตามตลอดเวลา <laughs> ไม่ใช่หรอกครับเพราะว่ามันเป็น process ของผู้ใหญ่ที่ต้องคุยกันต้องประชุมกันเรื่องสัญญาเรื่องอะไรต่างๆครับผมก็เลยต้องเป็นตาม process ของเขาไปเราก็ยังไม่สามารถขยับอะไรตัวได้มากเท่าไหร่
แต่คือเราก็คิดถึง part ของการทำงาน
แน่นอนครับผมเตรียมตัวไปสนุกแล้วในกองครับผมคือเมื่อวานแค่ทวิตไปทวิตเดียวว่าแบบเฮ้ยคิดถึง Fourever You จังเลยอะไรเงี้ยครับผมก็แตกตื่นกันทั้งนั่นเลยฮะใช่วุ่นวายกับผมมาก ทั้ง8คนเนี่ย
เออแต่ก็
<laughs> ใช่ไม่ใช่แฟนๆวุ่นวายไอ้8คนนี้แหละวุ่นวายกับผมมาก
หรือเปล่าเป็นสาเหตุที่เราต้องแบบว่าสงบขึ้นอันนี้เลย
อันนี้ผมสงบแล้วแต่เขายังไม่สงบกันครับ
แต่ก็แน่นอนว่ารอลุ้นเนาะเร็วๆนี้ว่ายังไง
รอลุ้นครับเร็วๆนี้แน่นอนครับผม
โอเคครับขอบคุณ
ได้ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะอินเสิร์ตหน่อยนะคะ
ไอเสิร์ต
ขอบคุณ